สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องนาราอาร์ตทาง YouTube และผู้ที่สนใจในงานศิลปะการวาดภาพ ภาพนี้ก็เป็นภาพสุภาพสตรี เป็นภาพ portrait หรือว่าภาพคนเหมือน ก็มีโครงหน้าที่สวยงาม มีความคม ตามีความกลมโต จมูกมีความคมโด่ง ปากก็ ปากก็เป็นกระจับนะ ก็ดู สมบูรณ์แบบสำหรับโครงหน้าที่ ผู้หญิงไทยที่ดู ดูแล้วมีความคมและ ดูสวยงามครับ ก็อันดับแรกคือผมรองพื้นไว้ก่อน จากผ้าใบเปล่าๆเป็นสีขาวก็ใช้น้ำมันลินสีดผสมกับสีน้ำตาลสีขาว แล้วก็ ทาลงไปบนผ้าใบผืนผ้าใบให้น้ำมันมันชุ่มๆ ก็ ปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ร่างด้วยสีน้ำตาลครับ คืออผมจะ ลงความเข้มของอ ส่วนที่เป็น ความเข้มของเงาที่เข้มสุดก็คือผมจะ ใช้สีดำเจาะไปที่ดวงตา แล้วก็ใช้สีน้ำตาล สีน้ำตาล burnt sienna ครับ ก็เป็นสีน้ำตาลที่ออกสีน้ำตาล อ่อนๆไม่เข้มมาก ก็ผสมเข้าไปกับดำ เนี่ยครับ ก็ไล่ขอบขอบที่เป็นความเข้มเนี่ยครับ ค่อยๆไล่จากเข้มหาอ่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็คือวางสีครับ ก็จะแตะเข้ามา ก็ค่อยๆลงน้ำหนักไป คือไม่ต้องรีบร้อนนะครับ การเขียนภาพคนเหมือนหรือว่าภาพ portrait เนี่ย ถ้าเรา ยิ่งรีบไปยิ่งลนไป มันก็ยิ่งจะทำให้ผิดพลาด มันก็ช้า อันนี้ผมย่นภาพให้ไว มันเหมือนดูไว แต่จริงๆมันก็ไม่ไวนะครับ การรองพื้น รองพื้นสำหรับภาพ portrait เนี่ย ถ้าจะลองให้เต็ม ผืนผ้าใบก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า อย่างเร็วสุดก็ประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งหรือว่าสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่ครับ ครับลองให้เต็มไว้ก่อนแล้วค่อยวันหลังก็มาลงต่อปล่อยแห้งไว้ก่อน อันนี้ก็คือขั้นตอนการลงชั้นแรกครับ ก็คือวันแรกที่ลง เนี่ยครับ ก็จะมีเหลืองเลมอนผสมเหลืองเลมอนอ่าเหลืองเลมอนที่เป็นเหลืองอ่า เหลืองของสีเปลือกมะนาวครับก็จะใส่แสงที่เป็นแสงบนหน้าผากก็จะมีความ คือพอใส่สีเหลืองตัวนี้เข้าไปมันทำให้อ่า ภาพดูไม่แห้ง ภาพมันจะดูแบบ ถ้าเป็นสีขาวผสม ผสมขาวผสมเทาอ่ามันก็จะตุ่นๆแต่ว่าถ้าเป็นเหลืองเลมอนเข้าไปก็จะทำให้สีผิวคนดูใสขึ้นมาครับเนี่ยครับ ก็จะผสม ผสมขาวเข้าไป แล้วก็มีเหลืองมี สีแดงแคดเมียมเรดนะครับ ก็ค่อยๆแตะน้ำหนักขึ้นมา แตะแสงแตะเงาให้ได้จังหวะ ครับ ขั้นตอนนี้ก็จะมาลงที่ผมผมมีความเข้มครับ เนี่ยครับก็จะสีดำผสมกับสีน้ำเงินแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ก็สีน้ำเงินที่ผมใช้ก็เป็นสีของอุลตรามารีนนะครับผมจะเลือกมาสีเดียว อุลตรามารีนนี่ก็สีมันจะออกอ่าน้ำเงิน สีน้ำเงินอมอ่าม่วงนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ลงไป ก็ผสม ในผมคนเรานี้มันก็จะมีอยู่ อ่าสีน้ำตาลคลุมๆด้วยนะครับถ้าใส่สีดำอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องมีสีพวกสีน้ำตาลเข้าไปช่วยครับ ก็จะผสมสีน้ำตาล สังเกตว่าเส้นผมคนเราจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดำ ดำสนิทนะครับมันจะมีสีน้ำตาลบางคนก็ออกน้ำตาลเยอะน้ำตาลน้อยครับเนี่ยครับ ก็ ก็อันนี้เป็นทำภาพให้ดูช้าๆว่าการลงเป็นยังไง นะครับ ค่อยๆลงมันจะมีขอบมีมุมอยู่ ระหว่างช่วงที่ผมเชื่อมกับใบหน้านี่ก็จะมีพวก สีเขียวกั้นไว้อยู่นะครับเป็นสีเขียว sap green นะครับเนี่ยครับ เพราะว่าสีดำกับสีเนื้อไปตัดกันเลยมันก็จะทำให้ภาพแข็งมันก็จะมีสีเชื่อมตอนหลังก็จะเชื่อมเส้นผมก็เข้าหากับหน้าครับ ก็จะมีสีพวกสีส้มสีอะไรคั่นไว้อยู่ครับสีส้มสีเขียว sap green เนี่ยครับ <coughs> ผมถ้าจะลงให้ ให้พลิ้วก็ค่อยๆค่อยๆดูน้ำหนักให้ดีครับ มันก็จะมีน้ำหนัก ความเข้มความอ่อนของมันของเส้นผมเนี่ยครับ การเขียนเส้นผมเนี่ยเขียนยากเหมือนกันนะครับ การเขียนภาพ ภาพเหมือนภาพ portrait ใหม่ๆนี่บางคนก็จะตายที่ผมนี่แหละ เขียนหน้าได้ดีแต่ว่าพอมาเขียนผมเนี่ยเขียนออกมาแล้วดูแข็ง การเขียนผมแข็งก็คือผมไม่มีความพลิ้วอะครับ การ เส้นของผมการ พลิ้วของผมมันไปยังไงแล้วก็ทิศทางของเส้นผมถ้าเรา เขียนไม่ดีนี่ก็ เขียนหน้าได้ดีแต่ว่ามาตายตรงเส้นผมก็มีนะครับหลายๆคน ก็คือเมื่อก่อนผมก็ก็เขียนภาพใหม่ๆก็มาตายตรงผมนี่แหละตายอยู่บ่อยอยู่เหมือนกัน แต่ตอนหลังก็ใช้ความชำนาญที่เราเขียนงานลูกค้ามาเรื่อยๆแล้วก็เขียนอยู่กับภาพ portrait มาตลอด ก็ทำให้การเขียนภาพของเส้นผมก็ ดูแล้วมันก็มีความพลิ้วหวั่นพลิ้วไหวมาตามตาม step ครับ ก็คือ ก็คือประสบการณ์ล้วนๆเลยครับก็คือทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยแต่บางคนก็ ทักษะอาจจะดีนะครับ ก็มันแล้วแต่ว่าทักษะของแต่ละคนบางคนก็ ไปได้ช้าบางคนก็ไปได้เร็วการเขียนภาพ portrait เนี่ย มันอาศัยที่ เขียนบ่อยๆแล้วก็ทำความเข้าใจสัดส่วนของใบหน้า ก็จะมีหลายท่านที่สอนสัดส่วนผมก็เคย พูดเรื่องสัดส่วนของโครงหน้ามาแล้วครับก็อันนี้ก็มา มาสาธิตการเขียนลงสีให้ดู การวางสีการเขียน ให้เหมือน นะครับ ก็ค่อยๆเชื่อมไปครับระหว่างเส้นผมกับ background เนี่ยมันจะมีสี คั่นอยู่นะครับมันไม่ใช่ว่าใส่สีดำ ตัดกับ background เลยมันก็จะมีสีเชื่อมอยู่มันก็จะมีพวกสีน้ำตาลสีแดงคั่นไว้อยู่แล้วก็ จะมีพวกสี จะเป็นสีเขียวหรือว่าสีน้ำตาลก็ได้คั่นตรง ช่วงที่ระหว่าง background กับผมเนี่ยครับ ก็ค่อยๆสะกิดแสงขึ้นมานะครับ คลิปนี้ก็จะ ประมาณยี่สิบนาที คลิปบางคลิปผมทำมันบางทีมันประมาณสิบนาทีมันก็มันก็สั้นไป บางทีการพูดคุยบางทีมันพูดแป๊บเดียวมันก็จบแล้ว แต่บางท่านก็ไม่อยากฟังก็กดข้ามๆดูได้ครับ ก็ถ้าใจร้อนก็กดข้ามไป ถ้าสนใจที่จะ ฟังข้อมูล ก็ก็ฟังครับมันก็จะได้อะไรขึ้นมาอีก step หนึ่ง เพราะว่าผมสังเกตดูว่าเวลาผมบรรยายไปเนี่ยเวลาในการรับชมของท่านผู้ชมเนี่ยมันก็จะเยอะ ก็จะจะจะดูกันนานขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่บรรยายเลยนี่ก็ดูดูกดข้าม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  มันก็เวลาก็น้อยครับ เวลาการชมมันก็จะน้อยเนี่ยครับ ก็พยายามลง ตะล่อมไป เขียนไปด้วยอ่าเขียนไปด้วยก็สังเกตความเหมือนไปด้วยครับไม่ใช่ว่าเขียนไปลอยๆครับก็ ค่อยๆบีบหน้าบีบอ่าโครงหน้าให้มันแบบใกล้เคียงกับภาพถ่ายที่สุดนะครับกับของจริงที่สุดนะครับ ก็คืออ่ากล้ามเนื้อมันจะมีอยู่อ่าสีน้ำหนักอ่าแสงตรงแก้มหรือว่า อ่าใบหน้าก็จะมีเข้มสุดรองเข้มสว่างแล้วก็สว่างสุดนะครับสว่างสุดก็คือสีขาวอ่า อ่าแสง reflect ที่แตะไปครับครับ ก็จะมาลง background ก็ background ภาพนี้ผมใช้โทนสีเป็นโทนสี ม่วง ม่วงอม ม่วงน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีเทาออกเทาๆนิดนึง มันจะทำให้ รูปภาพ ของผู้หญิงคนนี้ ดู ก็ดูดูดูแล้วมัน มันดูมีความนุ่มนวลนะครับเพราะว่าการเขียนภาพผู้หญิงเนี่ยถ้าเราไปใส่ background ที่มันดู เป็นสีดำเลยหรือว่าสีน้ำตาลหรือว่าสีอะไรเนี่ยยิ่งเขาเป็น คนยังไม่แก่ถ้าเราไปใส่ โทนที่เป็นโทนสีน้ำตาลมันก็จะทำให้ดูเหี่ยมเกรียมมันจะไม่ดูหวานนะครับ บางทีการเขียนภาพนี้มันไม่ใช่ยุคคลาสสิกนะครับภาพ ก็คือคลาสสิกก็คือใช้สีที่เป็นสีน้ำตาลสี ดำสีเทาเลยแต่อันนี้มันก็ ยุคหลังๆที่มันผ่านวิธีการเขียนนี่มัน ยุค หลังมาแล้วครับ ก็พยายามใช้โทน สี background ให้เข้ากับ เสื้อผ้าหรือว่า คุณผู้หญิงที่ดูทันสมัยครับ ก็จะใช้สีที่มันดู ที่มีความสดใสและมีความหวานขึ้นมาหน่อย ก็จะทำให้รูปภาพดู bright ขึ้นนะครับ ครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ก็ลงเสื้อก็จะใช้เสื้อนี้เป็นเสื้อสีขาวนะครับเสื้อสีขาวก็จะลงพวกโทนสีม่วงครับสีม่วงที่ สามารถที่จะลงไปแล้วแตะสีขาวมันจะขึ้นมาม่วงม่วงเทาๆเนี่ยครับการรองพื้นเสื้อสีขาวนี่ก็จะใช้ สีม่วงสีน้ำเงินอุลตรามารีนก็ได้ ลองผสมขาวครับ ก็พยายามทำน้ำหนักให้มีน้ำหนักอยู่ในในนั้นนะ แล้วตอนหลังค่อยมาสะกิดแสงสีขาวขึ้นมาเสื้อก็จะมีความ มีน้ำหนักขึ้นมาได้ครับนะครับ ผมจะเขียนเสื้อภาพนี้ผมจะไม่เน้นที่เสื้อแบบเนี้ยบมากผมจะทิ้ง ทิ้งจังหวะของ เสื้อไว้ครับก็จะทำให้ดูว่าเป็นรูปเขียนนะครับ ภาพนี้จงใจว่าจะไม่ให้เสื้อดูดู ดูเรียบจนเกินไปก็จะปล่อยให้กลืนไปกับ background แล้วก็จะมาสะกิดแสงสีขาวครับ ขั้นตอนนี้ลงเต็มพื้นแล้วครับก็ ลงพื้นเต็มแล้วก็ปล่อยให้หมาดประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ครับก็มาเกลี่ย เกลี่ยให้ background หรือว่า background กับผม background กับ เสื้อให้ soft เข้าหากันนะครับ ก็จะทำให้ภาพนุ่มนวลเวลาวันหลังเรามาเก็บรายละเอียดมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ การเกลี่ยภาพนี่ไม่ใช่ว่าเกลี่ยไปทั้งหน้าทั้งตาทั้งตัวมันก็จะกลืนหายหมดแต่ว่า เราก็จะเกลี่ยให้บางส่วนนะครับบางส่วนที่ปล่อยให้คมก็คือคม บางส่วนที่ควรที่จะปลัดให้เบลอก็เบลอครับคือคือการ movement การ movement คือการเขียนภาพเน้นขึ้นมาให้ถูกถูกจุดนะครับเน้นขึ้นมาส่วนไหนที่ควรจะเน้นนะครับ ก็คือก็คือจะทำให้ รูปภาพมีความโดดเด่นขึ้นมา ใบหน้านะครับก็จะเน้นที่ให้โฟกัสที่ใบหน้าให้มีความชัดเจนขึ้นมาครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เกลี่ยแล้วเราก็มาวางน้ำหนักอีกทีนึง น้ำหนักของเส้นผมความเข้มความอ่อนนะครับมีเส้นมีอะไรครับ ก็ตวัด ส่วนที่เป็นผมที่มีความพลิ้วก็พยายาม การเขียนผมเนี่ยต้องเขียนบ่อยๆจริงๆนะครับถึงจะเขียนออกมาแล้วเขียนได้มีความพลิ้วไหว บางทีการเขียนผมเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขียนยากมาก ก็จะมีสีม่วงๆอยู่ในผมเหมือนกันนะครับพวกสีม่วง ก็จะอยู่ในเส้นผมนะครับ ก็สีอุลตรามารีนผสมสีม่วงหรือว่าสีฟ้า สีสีเขียวก็ในในภาพนี้ก็จะมีเขียว อ่าสีสีเขียวน้ำทะเลนะครับ คือเขียววิริเดียนนะครับก็จะมีความฉ่ำขึ้นมาก็จะมีอยู่ผสมอยู่กับวิ่งอยู่กับผมกับทั้ง background อยู่เหมือนกันนะครับทั้ง ในเสื้อในอะไรก็จะทำให้ภาพดูมีความชุ่มฉ่ำขึ้นมาครับ เนี่ยสังเกตว่าตรงคอตอนผมรองพื้นใหม่ๆก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยครับแต่ว่าพอไล่น้ำหนักขึ้นมามันก็จะกลายเป็นสีเนื้อขึ้นมาครับ เนี่ยครับ ความใสก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเวลาเขียนภาพอะ การรองพื้นแรกๆมันก็จะไม่มันก็จะยังดูยังไม่เป็นผู้เป็นคนหรอกครับมันจะไม่ใช่ว่าเขียนปุ๊บแล้วเห็นปั๊บเลยทันตาเลยไม่ใช่มันค่อยๆแบบคัดขึ้นมาคัดแสงคัดเงาขึ้นมาครับความเหมือนมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ความสดใสก็จะ ขึ้นมาสังเกตว่าเสื้อนี่ผมจะใช้จังหวะ ใช้เหลี่ยมใช้พู่กันที่มีความเป็นอ่าเป็นเหลี่ยมครับ เขียนให้ให้ดูเป็นจังหวะขึ้นมา บางทีการเขียนภาพเนี่ยชั้นเชิงก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับการปล่อยการทิ้งจังหวะทิ้งทีแปลงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ภาพ ดูมีชั้นเชิงหรือว่าอ่ามีดูแล้วคนเขียนมีประสบการณ์การเขียนเยอะขึ้นดูไม่ทื่อครับก็คือการปล่อยปล่อยให้เป็นนะครับ ก็คือเขียนบ่อยๆสังเกตว่าช่วงที่เป็นผมกับ background background ก็จะมีแสงที่มันสว่าง นะครับ แสงสว่างส่วนที่เป็นแสงสว่างตรง ศีรษะข้างบนก็ผมจะใช้พวกสีเหลืองเลมอน คัดเข้ามาให้มีสว่างนะครับตรงผมที่จะเชื่อมกับผมนะครับ ก็จะทำให้ background มีความลึกเข้าไป ไม่ใช่ว่าจะเขียนแบบ background นี่ก็ ต้องเขียนให้มีความลึกนะครับถ้าถ้าเขียนแบบไม่ดีมันก็จะเป็น background ที่แบนๆนะครับ แต่นี่มันเขียนให้ดูว่ามีอากาศคนยืนอยู่ในอากาศแล้วสามารถที่จะอ้อมไป ข้างหลังได้นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะมาใส่ตุ้มหูมุกนะครับก็จะลง สีของมุกนี่ก็จะมีสีสีเขียวขี้ม้าผสมอยู่ด้วยนะครับ ผสมขาวแล้วก็ผสม มันจะมีสีม่วงม่วงอยู่ครับ ก็จะออกมาเป็นสี มุก ก็จะมีสีเหลืองผสมอยู่นะครับวางไปก่อนแล้วก็ค่อยสะกิดแสงขึ้นมา ครับ ผู้หญิงเนี่ย ต้องมีตุ้มหูอย่างเงี้ยครับถ้าไม่มีตุ้มหูนี่ก็เหมือนว่าขาดอะไรไปสักอย่าง ความหวานก็จะไม่ ไม่มีความหวานถ้าไม่มีตุ้มหูนะ พอมีตุ้มหูเข้ามาผู้หญิงมันก็จะได้มีความหวานสำหรับเป็นรูปวาดเนี่ยนะครับ ครับ ก็ค่อยๆมาอ่าสะกิดแสงที่ตา ตรงหัวตานี่ก็จะมีสีเป็นสีแดงของอ่า cadmium red ก็สีมันก็จะผสมสีขาวให้ออกชมพูชมพูแล้วก็ไปแตะแสง นะครับ คิ้วตรงคิ้วของผู้หญิงคนนี้ก็จะมีเขียวขี้ม้า แล้วก็จะมีสีน้ำตาลคลุมๆอยู่ แล้วก็จะเข้มสุดก็จะเป็นสีดำอะครับ เนี่ยครับ สังเกตว่าคิ้วนี่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ไปเขียนแต่งเติมมาก เขาสวยธรรมชาติของเขาครับ ก็จะไล่แสงครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนนี้ก็จะมาแตะ แสง แสงตรงใบหน้าครับ แสงที่สว่างสุด แสง reflect สว่างสุดก็คือตรงปลายจมูกครับ ข้างหน้าหน้าที่มีความต่ำลงไปก็จะแสงก็จะลดหลั่นหลั่นลงไปครับ ส่วนที่รับแสงเยอะที่สุด แสง reflect เยอะที่สุดก็คือจมูก รองลงมาก็คือ ตรงแก้มครับ เนี่ยครับ ก็จะค่อยๆ drawing หมายถึงว่า drawing แสงเงาเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เขียนให้ออกเนียนค่อนข้างเนียน เพราะว่าผู้หญิงนี่เราจะไปเน้นกล้ามเนื้อเน้นเน้นอะไรมากก็ไม่สวยนะครับ ความหวานก็จะหายไป ก็จะไม่เน้นที่ดวงตาปากจมูก แล้วก็ส่วนที่ใบหน้าเราไม่ต้องไป เน้น ไปเน้นโครงหน้าอะไรเขามากมาย ก็ ส่วนที่ปัดให้เนียนได้ก็ปัดไปนุ่มไปครับ แต่ว่ายังคงความเหมือนไว้อยู่ ก็จะทำให้ภาพผู้หญิงมีความหวานขึ้นมา สังเกตว่าอันนี้ก็จะมาแตะแสง reflect ตรงดวงตาก็ผมผสม สีขาวกับ สีขาวผสมกับ เป็นสีออกอ่า เขียวครับ เขียว viridian ผสมเข้าไปแล้วก็จะมาสะกิดแสงครับ ก็จะทำให้ตามีความ มีประกายแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำขึ้นมาครับ เนี่ยครับ ก็จะมีแตะข้างๆของตาดำ เนี่ยตาก็จะมองเขม็งเลยครับ อันนี้ตามองตรงครับ การเขียนตาคนถ้าจะมองตรงก็ต้องเขียนให้ balance ให้ดีนะครับ สังเกตให้ดีว่าอ่า อ่าดวงตาคู่นี้มันมันมัน มัน อยู่ตรงไหนครับ ถ้าสมมติว่า ไม่ถูกตำแหน่งเนี่ยตาก็อาจจะเหล่ได้นะครับ ต้องสังเกตให้ดี เวลาเขียนภาพ ที่มองตรงอย่างเงี้ยครับ ก็คือ หมายถึงว่า ภาพที่มองตรงหมายถึงว่าเรา ไปยืนดูรูปวาดรูปนี้อยู่ ก็คือผู้หญิงคนนี้ก็จะมองตาม เราจะไปทางซ้าย ผู้หญิงก็จะมองตาม ไปทางขวาก็จะมอง มองตาม แล้วก็ยืนต่อหน้าภาพ ภาพก็จะมองตรงครับ ก็คือหมายถึงว่าเขียนตามองได้ตรงครับ เนี่ยครับ ขั้นตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์ก็จะเซ็นชื่ออ่าหมายถึงว่ารูปภาพเสร็จสมบูรณ์การเซ็นชื่อ เนี่ย ก็ขอขอบคุณครับที่รับชม ก็ช่วยกรุณากดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำเสนอหรือว่าทำออกมา ก็พยายามผลิตคลิปออกมาเรื่อยๆครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมก็จะชม กันเยอะขึ้น ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ